มาแล้วครับขบวนสี่แปดนะครับกำลังจะผ่าน
สี่แปด
จุดตัดหนองบัวนะครับ มารอดูขบวนได้เลยนะครับ
ช้า
จราจรก็ด้านนั้นเช่นเคยครับ วันนี้ช้าสามนาทีนะครับ มารอดูขบวนได้เลยนะครับวันนี้ช้าสามนาทีนะครับ
ตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบสี่นะครับ
ตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบสี่แล้วนะครับ อ่าจะผ่านจุดตัดหนองบัวนะครับ มารอดูได้เลยนะครับ
E A นะครับสี่ห้าสามสองนะครับคันเดิมที่
วันนี้สี่หนึ่งแปดได้ GEA สี่ห้าสามสองนะครับ
G A มีหู มีแค่สามคันนะครับ
อ่า มารอดูได้เลยนะครับ
สี่ห้าสามสองสี่ห้าสามห้าแล้วสี่ห้าห้าสามนะครับ
มาดูไม้กั้นลงทีละตัวนะครับ อ่าลงครบแล้วนะครับ
ไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะการจราจรวันนี้
เจ็บ
คันเดียวนี่สี
กับขบวนสี่หนึ่งแปดนะครับผม
เข้ามา
กำลังเข้ารางหลักแล้วนะครับ
เลี้ยวกำลังจะเลี้ยวเข้ารางหลัก จะเลี้ยวกุญแจ
อ่า เข้ารางหลักมาแล้วนะครับขบวนสี่หนึ่งแปดนะครับวันนี้
สองกมรถไฟลง ก็พอถึงเป็นรถที่ต้องถ่ายลากสวนเลย
มาแล้วนะครับเร่งเครื่องหึ่มๆมาแล้วนะครับ บนสี่แปด มันครับเสียง แสบหู มาแล้วนะครับ แล้วก็ขบวนสี่แปดนะครับ อ่า ตอนนี้สี่แปดกำลัง ไปจุดตัดต่อไปนะครับ ถ่ายคลิปมา ฝากแต่ไม่ด้วยนะครับค่ะ